สรุปงานกิจกรรมและการดำเนินงานสำคัญของจังหวัดพะเยา ในห้วงเดือนพฤศจิกายน 2556 วันที่ 25 ตุลาคม 2556 เวลา 13 นาฬิกา ที่บริเวณหน้ามหาวิทยาลัยพะเยา ตำบลแม่กา อำเภอเมือง นายสิริวัฒน์ ขจรประศาสตร์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ พร้อมคณะลงพื้นที่ติดตามการจัดที่ดินในเขตปฏิรูปที่ดินจังหวัดพะเยา โดยมีนายชูชาติ กีฬาแปง ผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง รายงานการปฏิบัติงานให้รับทราบ วันที่ 29 ตุลาคม 2556 เวลา 9 นาฬิกา ที่โรงแรมพะเยาเกตเวย์ สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดพะเยา จัดประชุมเตรียมความพร้อมเครือข่ายเพื่อประชาสัมพันธ์โครงการรับฟังความคิดเห็นของประชาชน ตามแผนแม่บทการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำ โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาเป็นประธาน พร้อมด้วยเครือข่ายสื่อมวลชน นักจัดรายการวิทยุ เข้าร่วมประชุมเพื่อนำข้อมูลไปประชาสัมพันธ์ สร้างความรู้ความเข้าใจให้กับประชาชนในพื้นที่ วันที่ 31 ตุลาคม 2556 เวลา 10 นาฬิกา ที่ห้องจอมทอง ศาลากลางจังหวัดพะเยา ที่ทำการปกครองจังหวัดพะเยา จัดประชุมเตรียมงานฤดูหนาว และงานสืบสานประเพณีของดีจังหวัดพะเยา ระหว่างวันที่ 13 ถึง 22 ธันวาคม 2556 โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาเป็นประธาน พร้อมด้วยรองผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา คณะกรรมการเหล่ากาชาดจังหวัด หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมประชุมเพื่อเตรียมความพร้อมในการจัดงานดังกล่าว วันที่ 11 พฤศจิกายน 2556 เวลา 10 นาฬิกา ที่พระอารามหลวงวัดศรีโคมคำ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ ดร. ศศิธารา พิชัย ชาญณรงค์ เลขาธิการสภาการศึกษา เป็นประธานพิธีอัญเชิญผ้าพระกฐินพระราชทาน เพื่อทอดถวายเป็นพระราชกุศล โดยมีพระอุบาลีคุณูปมาจารย์ ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 6 เจ้าอาวาสวัดศรีโคมคำ เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ พร้อมด้วยรองผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา ข้าราชการ ประชาชนชาวจังหวัดพะเยาเข้าร่วมในพิธีเป็นจำนวนมาก วันที่ 4 พฤศจิกายน 2556 เวลา 9 นาฬิกา ที่หอประชุมพญางำเมือง มหาวิทยาลัยพะเยา ผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาเป็นประธานเปิดการประชุมรับฟังความคิดเห็นของประชาชน โครงการเพื่อออกแบบและก่อสร้างระบบบริหารจัดการน้ำอย่างยั่งยืน และระบบแก้ไขปัญหาอุทกภัยของรัฐบาล โดยมีตัวแทนประชาชนจากทุกภาคส่วนในจังหวัดพะเยา สื่อมวลชน และผู้สนใจ เข้าร่วมรับฟังเป็นจำนวนมาก วันที่ 7 พฤศจิกายน 2556 เวลา 8:30 น.ที่สนามกีฬากลางจังหวัดพะเยา องค์การบริหารส่วนจังหวัดพะเยาร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจัดโครงการอบรมให้ความรู้แก่ผู้พิการและญาติในการดูแลร่างกายจิตใจในการดำรงชีวิตประจำวัน โดยมีนายแพทย์ชิโนรส ลี้สวัสดิ์ รองอธิบดีกรมสุขภาพจิตกระทรวงสาธารณสุขเป็นประธาน พร้อมด้วยรองผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา หัวหน้าส่วนราชการ และกลุ่มผู้พิการในเขตพื้นที่จังหวัดพะเยาเข้าร่วมโครงการ วันที่ 10 พฤศจิกายน 2556 เวลา 12:30 น.ที่วัดกองแหล่ ตำบลดงสุวรรณ อำเภอดอกคำใต้ จังหวัดพะเยา นายวิสาร เตชะธีรวัฒน์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยเป็นประธานพิธีทอดกฐินเพื่อสมทบทุนสร้างโบสถ์หลังใหม่ โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา หัวหน้าส่วนราชการ กำนันผู้ใหญ่บ้าน ประชาชนในพื้นที่อำเภอดอกคำใต้ให้การต้อนรับ วันที่ 12 พฤศจิกายน 2556 เวลา 9 นาฬิกาที่ห้องภูกามยาว ศาลากลางจังหวัดพะเยา สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดพะเยาจัดประชุมขับเคลื่อนงานกองทุนแม่ของแผ่นดิน โดยมีเรืออากาศตรีสุวิชาแก้วมณี รองผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาเป็นประธาน พร้อมด้วยคณะกรรมการกองทุนหมู่บ้านเข้าร่วมประชุมเพื่อสรุปผลการดำเนินงานและกำหนดทิศทางการดำเนินงานในปีถัดไป วันที่ 14 พฤศจิกายน 2556 เวลา 8 นาฬิกาที่ศาลาประชาคมจังหวัดพะเยา ผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาพร้อมด้วยข้าราชการ ทหาร ตำรวจ นักเรียน นักศึกษา กลุ่มเกษตรกร และประชาชนทุกหมู่เหล่า ประกอบพิธีวางพานพุ่มและกล่าวถวายราชสดุดีเฉลิมพระเกียรติหน้าพระบรมสาทิสลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในวันพระบิดาแห่งฝนหลวงทั้งนี้เพื่อเป็นการน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงก่อให้เกิดโครงการพระราชดำริฝนหลวงเพื่อบรรเทาความทุกข์ยากให้แก่เกษตรกร วันที่ 15 พฤศจิกายน 2556 เวลา 10 นาฬิกาที่บ้านหนองห้าตำบลร่มเย็นอำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยาสำนักงานจังหวัดพะเยาจัดประชุมเชิงปฏิบัติการเพื่อขับเคลื่อนโครงการบ้านเล็กในป่าใหญ่อันเนื่องมาจากพระราชดำริโดยมีเรืออากาศตรีสุวิชาแก้วมณีรองผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาเป็นประธานพร้อมด้วยคณะทำงานด้านแผนและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมเพื่อติดตามผลการดำเนินโครงการ เวลา 18 นาฬิกาที่บริเวณกองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพะเยา นายนิมิต วันชัยธนวงศ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา เป็นประธานพิธีปล่อยแถวระดมกวาดล้างอาชญากรรมก่อนเทศกาลลอยกระทง และจัดระเบียบสังคมแบบบูรณาการ โดยมีเจ้าหน้าที่ตำรวจจากสถานีตำรวจภูธรเมืองพะเยา กองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ 32 พะเยา ทหาร เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง เจ้าหน้าที่อาสาสมัครรักษาดินแดน และอาสาสมัครตำรวจบ้านร่วมออกปฏิบัติการเป็นจำนวนมาก วันที่ 19 พฤศจิกายน 2556 เวลา 7 นาฬิกา ที่บริเวณศาลาข่วงวัฒนธรรมริมกว๊านพะเยา พระสงฆ์จังหวัดพะเยา และจังหวัดน่าน ธรรมยุต ร่วมกับคณะสงฆ์จังหวัดพะเยา จัดโครงการตักบาตรริมกว๊านพะเยา เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา พร้อมด้วยนายกเหล่ากาชาดจังหวัด รองผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา หัวหน้าส่วนราชการ ตลอดจนประชาชนและพุทธศาสนิกชน ร่วมตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งเป็นจำนวนมาก เวลา 10 นาฬิกา ที่ห้องจอมทองศาลากลางจังหวัดพะเยา สำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดพะเยา จัดประชุมคณะกรรมการศูนย์อำนวยการแก้ไขปัญหาหมอกควันและไฟป่าระดับจังหวัด โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาเป็นประธาน พร้อมด้วยรองผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา หัวหน้าส่วนราชการ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุม เพื่อเตรียมความพร้อมรับมือกับสถานการณ์ปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้น วันที่ 21 พฤศจิกายน 2556 เวลา 10 นาฬิกา ที่กลุ่มจักสานผักตบชวา หมู่ที่ 7 ตำบลบ้านต๊ำ อำเภอเมือง จังหวัดพะเยา ผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา พร้อมด้วยพัฒนาการจังหวัด และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง เยี่ยมชมผลงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีจังหวัดพะเยา และร่วมถ่ายทำสารคดี รอบรู้เรื่องกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี จากสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยช่อง 11 เพื่อประชาสัมพันธ์ผลการดำเนินงานของกลุ่มอาชีพสตรีในพื้นที่จังหวัดพะเยา วันที่ 22 พฤศจิกายน 2556 เวลา 10 นาฬิกา ที่โรงแรมพะเยาเกตเวย์ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพะเยา จัดพิธีประกาศเจตจำนงความมุ่งมั่นร่วมต่อต้านการค้ามนุษย์ด้านแรงงาน และแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานประกอบกิจการ โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ สภาอุตสาหกรรมจังหวัด หอการค้าจังหวัด และผู้ประกอบการในจังหวัดพะเยา เข้าร่วมลงนามเพื่อประกาศเจตจำนงร่วมมือกับภาครัฐในการแก้ไขปัญหาให้หมดไป ทั้งนี้ส่วนราชการหน่วยงานใดต้องการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ผลการดำเนินงานให้จัดทำสรุปผลการดำเนินงานโดยย่อพร้อมภาพถ่ายประกอบส่งกลุ่มงานข้อมูลสำนักงานจังหวัดพะเยาภายในวันที่ 20 ของทุกเดือนและสามารถติดตามชมวิดีทัศน์สรุปผลงานย้อนหลังได้ที่เว็บไซต์จังหวัดพะเยา www.phayao.go.th ในหัวข้อวิดีทัศน์สรุปผลงานและกิจกรรมสำคัญ
ดุจแดนสวรรค์พันลอยลัดลงพื้นล่า ถิ่นทองธาราโสภาล้ำเลอเหลือเอ่ย ยืมมือสวรรค์วาดแทนเสียเลย สวยสุดเปรียบเปรยเพิ่งเคยพบมา